จากซุ้มประตูวัดสิงห์นะเพื่อน วันนี้เจกพาไปเที่ยวข้างชุมชนวัดสิงห์ข้างชุมชนวัดกำแพงนะว่ามีอะไรมั่ง นะจะพาไปดูว่า ชุมชนเนี้ยแต่ก่อนเนี้ยจะมีของขายนะของขายของกินอะไรขาย ก็เดี๋ยวเรามา ไปดูกันนะครับ นี่คือวัดกำแพงวัดสิงห์วัดสิงห์ อันนี้คือวัดสิงห์นะครับ วัดสิงห์ ครับนี่ครับทางเข้าชุมชนวัดสิงห์ครับ ชุมชนวัดสิงห์ก็มีหลังวัดด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้างคลองครับเรียบคลองวัดสิงห์ครับ จุดเชื่อมกันระหว่างวัดสิงห์กับวัดกำแพงเนี่ยครับจุดเชื่อมกันก็จะอยู่ที่ ตรงนี้ครับ บ้านริมคลองนะครับน่าอยู่มากครับ นี่ครับ จุดเชื่อมกันคือตรงนี้ครับ เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นข้างหน้าไหมครับ สะพานเนี่ยจะแบ่งครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นของรถนะครับ ครึ่งหนึ่งจะเป็นของคนเดินนะครับ นี่นะครับ มีป้ายแบ่งแยกอย่างชัดเจนนะครับ พอมาถึงจุดนี้เราก็จะเห็นป้ายนี่ครับ เข้าเขตชุมชนวัดกำแพงครับ อันนี้คือ จุดตัดกันแค่นี้ครับ นี่วัดสิงห์ครับ ข้ามมาครับ ประมาณ100 เมตรครับวัดกำแพงครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ที่วัดกำแพงหน้าวัดมีอะไรกินบ้างครับ ถ้ามาทางนี้ก็จะต้องเจอพวกไอ อะไรอะหนมเบื้องยวนนะที่นะแถวนี้เขาจะ อร่อยนะเดี๋ยวจะพาไปดู นี่นะก็ถึงวัดกำแพงนะมันตัดกันแค่นี้เองครับ อ๋อนี่ไงมีขายจริงด้วยมีขายขนมเบื้องจริงด้วยนะเมื่อกี้เจกมาตอนเขากำลังทอดพอดีก็จุดเชื่อมก็แค่นี้นี่วัดกำแพงนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็เจกเคยพามาแล้วนะครับพามาไหว้หลวงปู่ครับ เนี่ย พาไหว้หลวงปู่ในมณฑปนี้นะครับนี่คือภาพบรรยากาศวัดกำแพงครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับอันนี้มีบวชนะครับเช้านี้น่าจะมีบวชนะครับ นะ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับเนี่ยพาทัวร์นะครับมาดูชุมชนข้างวัดกำแพงครับผมก็เดี๋ยว วันนี้เจกะจะไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับข้างในกรุงเทพให้ว่า ยังไงนะครับแต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไร มาโชว์เพื่อนๆมั่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้เจกด้วยครับ เจก90ครับผมนะคลิปเจกไม่ตัดนะครับเรียวๆเจออะไรก็ ให้เพื่อนๆได้เห็นเหมือนกันนะครับสวัสดีครับ